รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ย ติดตามสดี้ มูฟขนาดนี้ โอ้ย เจ๋งว่ะพี่กิ๊ก
ฮะ
เจ๋งว่ะ
เออ
เออ
โอ
เป็น้ไงเป็นไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงพี่กิ๊กเป็นไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูสอนเต้นระบำหน้าท้องของกุ้งเอง
เหรอ อ๋อเออโหหุ่นดีมากเลยฮะ
ก็เนี่ยครูเขาบอกเต้นไปสักพักจะหุ่นเป็นแบบครูเลยเริ่มแรกครูเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
เดี๋ยว สมัยก่อนครูเป็นอย่างนี้เหรอไม่น่าเชื่อแล้ว
เริ่มแรกครูเป็นอย่างนี้เหมือนกัน ดูหน้าตาครูเสียใจมาก
<laughs>
เอานายยอมพี่ไป
ครูโอ้แต่คุณครูหุ่นดีมากเลยเนี่ย
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือเต้นอะไรฮะ
เป็นการเต้นระบำหน้าท้องค่ะ
เหมือนที่อินเดียอย่างเงี้ยเหรอ
จริงๆไม่ใช่ค่ะระบำหน้าท้องนี่จะเป็นของอาหรับค่ะระบำอินเดียนี่จะเป็น
อ๋อของอาหรับ
ที่เขาเรียกว่า belly
อีกอย่างหนึ่ง
อ๋ออีก
dance อย่าง
ใช่
อ๋
นี้
belly dance ค่ะ
ออาจารย์ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อออกัสค่ะออกัสทรงเกียรติธนาค่ะ
อ๋ออาจารย์สิงหา
อาจารย์
คม
ใช่ค่ะ
สิงหา ชื่อไทยก็อาจารย์สิงหาอย่างนี้
ถูกต้องค่ะ
ออกัสนะ
ค่ะ
อาจารย์มีโรงเรียนสอนหรือไงหรือว่าอะไรฮะ
ใช่ค่ะก็มีโรงเรียนอยู่2สาขาค่ะมีที่พหลโยธินซอย5ซอยราชครูนะคะ
ครับ อยู่ราชครู
ชื่อ ใช่ค่ะ Hop Studio ค่ะแล้วก็มีอีกที่หนึ่งคือสุขุมวิท23 คือกายา by Hops ค่ะ
กายาไบฮอปนี่คืออะไรล่ะ
คือคำ
ไบฮอป
ว่ากายาเนี่ยแปลว่า เทพีพิภพอะค่ะคือ
โอ้โห
เวลาที่เราเต้นระบำหน้าท้องเนี่ยคือเราจะ
ครับครับ
ค่ะ
ต้องเชื่อมต่อกับพื้นโลกพื้นปฐพี
พื้น อ๋อถึงต้องถอดรองเท้าอะไรเงี้ยนะ
ใช่ค่ะเวลาที่เต้นเนี่ยเราจะต้องแบบว่า
เนาะ
อ๋อ
ค่ะ
ได้รับความรู้สึกจากโลกขึ้นมา
อาจารย์ต้อง แขมวไปด้วยเลยอาจารย์นะ
ไม่ได้เขมวค่ะอันนี้เป็นการ control กล้ามเนื้อค่ะ
เอาจริงป่ะ เหรอโอ้ยังผมก็คงได้
อ๋อ control เฮ้ยอาจารย์ครับ
control กล้ามเนื้อ
อาจารย์ออมถามเลย
รบกวน เอาเสื้อลงนิดนึงค่ะ
control
เราควรตกใจ
กล้ามเนื้อ
ใจไม่ดี
เลยตกใจเลย
ใจไม่ดี
control กล้ามเนื้อ
ตกใจเลยอ่ะ
ใจไม่ดีคืออะไรฮะ
ใจไม่ดีเลยใจไม่ดี
ใจไม่ดีคืออะไรฮะ นี่เวลาเรา
เฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้จะผอมลงได้ไหม
คือต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาที่เต้นระบำหน้าท้องเนี่ย
ค่ะ
ครับ
จะไม่ได้ทำให้ผอมแบบเหมือนเป็นนางแบบหรือเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า
อือหือ ค่ะ
จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรงขึ้นแล้วก็จะกระชับขึ้นค่ะ
อาจารย์จะเริ่มสอนจากยังไงก่อน
วัน
เออ
ท่าเนี่ย
นี้มีท่ามาฝาก
ฮะ
อือหือ
ครอบครัวนี้เลยค่ะ
โอ้ย
โดยเฉพาะ
ดีเลย
โดยเฉพาะ
เลยใช่ไหมคะ
ครอบครัวไรเอวอย่างเรา
เลยค่ะ
คิดมา
เนี่ยเหรอ
<laughs> เอาเริ่ม
อันนี้ก็เรียกว่าเอวนะ
อันนี้เอวค่ะแต่ใหญ่
ค่ะอันนี้เอว
นะ
อุ้ย
พี่คิดอาจารย์ทำร้ายจิตใจอ่ะ
อาจารย์ พูดอย่างนี้ในบ้านนี้ได้อย่างไรอะ
พี่คิดอาจารย์ทำร้ายจิตใจมาก
อาจารย์ขอโทษด้วยค่ะอาจารย์ขอโทษค่ะ
ขอโทษคิดแค่เผยความจริงออกมาเท่านั้นเอง
อาจารย์เป็นคนพูดตรงค่ะ
ไหนสอนยังไงต้องถอดรองเท้าเนอะถอดรองเท้าเนอะถอดรองเท้าดีกว่า
ขอสอน
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
พี่กุ้งคะ
ไปคะอยู่นี่ค่ะพี่อยู่นี่ค่ะ
อ๋อโอเค
ยังไงคะยังไง
โอเคค่ะเริ่มจากท่าแรกนะคะคือเป็นท่าที่ทำได้ตลอดเวลาสมมติอย่างบางคนเนี่ยขึ้นรถเมล์ขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่าขับรถอยู่นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำได้หมดเลยนั่งทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะคะ
ค่ะ อือหือ
อยู่ในห้องประชุมเจ้านายกำลังบ่นทำได้หมดเลย
อืมเจ้านายกำลังบ่น
ก็ประชุม
ทำได้
belly dance อยู่เหรอ
จริงๆ
เออ
ทำได้จริงๆ
ทำยังไงคะทำยังไง
อย่าให้คนอื่นรู้แค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ
อย่าให้ใครรู้
คือ
จะไปรู้ได้ยังไง
ว่า มันการเต้น belly dance ที่ถูกต้องนะคะต้องเริ่มจากท่ายืนที่ถูกต้องก่อน
ครับ ครับ
ครับ
ขาส้นเท้าชิดกันแล้วก็ปลายเท้าแยกออกเล็กน้อยนะคะแล้วเรา
ครับ
โอ้ยพรุ่งนี้ผมถนัด
ย่อเข่าลงนิดนึง
ย่อลงหน่อย
ย่อเข่า
แล้วหนีบ
นึง
แบบชิดหรือย่อเข่าแบบห่างคะ
ถ้าอย่างนี้จะดูเป็นหนุมานนะคะอันนี้
เอาชิดเอาชิด
ไม่ได้
เอาแบบชิดกันแล้วกันค่ะ
ค่ะแบบชิดค่ะ
นิดเดียวพอ
พอชิดปุ๊บเนี่ยกล้ามเนื้อต้นขาเราจะทำงาน
โอ้ตรงนี้
อือหือ
นะคะ
เก่งเลยตรงนี้
จริงจริงจริง
ใช่จะรู้สึก
เก่งเลย
ตึง
เก่งไว้
ตึงๆคราวนี้เนี่ยเริ่มจากท่าแรกนะคะคือเป็นท่าที่จะได้ในช่วงของหน้าท้องโดยเฉพาะเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วไงคะ
ก็เริ่มจากการเขม่าท้องเข้าไปนะคะแต่ห้ามยกหน้าอกนะคะ
ขมแมวค่ะ จะไม่ยกหน้าอกได้ไงคะมันขึ้นไปเองนะคะ
มันเป็นการ control กล้ามเนื้อ
อ๋อจริงว่า
มันเป็นการ control กล้ามเนื้อ
ค่ะมันขึ้นไปเองจริงนะ
ขึ้นไปเองเหรอ
ลองดูนะคะ
ค่ะ
พุงเข้า
พุงเข้าค่ะ
พุงออก
พุงออก
พุงเข้า
ค่ะ
พุงออก
พุงออกค่ะทำไมเวลาพี่พุงออกพุงพี่เป็นกลมๆออกมาก็ไม่รู้นะ
แต่
อะไรกัน
นี่อยู่นอกประชุม
พุงเข้าออกเข้า
เฮ้ยกูว่าลูกค้าคงลงมาดูเป็นอะไรเนี่ย อ๋อทำแค่นี้ทำแค่นี้เหรอคะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ
มันให้กล้ามเนื้อท้องมันทำงานมั้ง
ลองทำให้ดูเป็นจังหวะนะคะโอเคมา ไปพุงเข้าพุงออก
อุ้ยเท้า คุณครับ
พุงเข้า ออก เข้าและออกและเข้าและออกและ เร็วขึ้นเข้าและออกและเข้าหน้าอกไม่เอาค่ะเข้าและออกและเข้าและหน้าอย่าเครียดค่ะหน้าอย่าเครียดหน้าตามีความสุขค่ะ
ประ ชุมอยู่
แอนเร็วขึ้นเข้าและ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 เข้า
ไงวะ
เห็นไหมเห็นไหม
และเข้าและเข้า
เห็นไหมหน้าอกมันเตะ
อาจารย์
เข้า
เองนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าคือพี่พุงไม่ได้เข้าเลยค่ะ
พี่เข้าแล้วค่ะ พี่เข้าแล้วค่ะได้แค่นี้ค่ะ
เต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้ว
ไม่แต่ผมว่าดีที่สุดนะไป
โอเค
ไปเรียน
ที่โรงเรียนจะดีที่สุดเลย
เลยดีกว่าเนอะ
ขอบคุณอาจารย์ออกัสด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปส่งที่โรงเรียนก่อน
ขอบคุณค่ะ
มาค่ะอะไรมา
จ้าค่ะ
เดี๋ยวมาพี่กิ๊กเดี๋ยวมา
เดี๋ยวได้แล้วก็อยากไม่ได้แล้วนะ เราต้องไปหัดทำบ้างดีกว่าไอ้อย่างงี้เนี่ย อะไรแม่อะไรแม่ อะไรแม่อะไรแม่อายเล่นตลกกับลูกอาย
อ้าวแม่ โอ้ย
แก้ว่าไง
เดี๋ยวดูแม่เต้นระบำหน้าท้อง
แม่เต้นระบำหน้าท้อง
แม่เต้นระบำหน้าท้อง
แม่เขาบอกว่าเคยเต้นระบำหน้าท้อง
นี่ไง
แม่อันนั้นระบำอันนั้นระบำหน้าท้องหรือระบำกุ๊กไก่ ระบำกุ๊กไก่อะไรอยู่
แซวแม่
อะไรอ่ะไปเอาอะไรมา
อะไรเนี่ย
นี่ไงซื้อปูดองมาให้แม่
ไหน
จะให้แม่ทำยำปูดองให้หน่อย
ไหนปูดอง
นี่ปูดอง
แม่ใช่เหรอที่เอาเนี่ย
นี่มันไม่ใช่ปูดองไอ้บ้า นี่มันยาดองใส่ปูอย่างเงี้ยนะแม่นะโหลโหลยาดองนะแม่นะ
ถ้ายาดองต้องอันนี้
อันไหนกัน
ถ้ายาดองต้องอันนี้นี่อันนี้
ดองงี้ยาดองแล้ว
นี่ นี่
ยาดอง
แม่ลองสักเม็ดไหม
ไม่ลองอ่ะ
อยากรู้วิธีใจ อยากรู้วิธีใจ
วิธีใช้อย่าใช้ทางปาก ใช้สวน ตั้งไว้แล้วล้มทับ
ทำไมนี่ทำยำปูดอง
แม่จะไปตลาดอยู่แล้ว
จะให้ทำยำปูดองไง
เอ้าก็เดี๋ยวปูดองดิ
เขาเรียกว่า
ปูดองซื้อมา
เขาเรียกยำปูเค็มไม่ใช่ยำปูดอง
แม่
ปูเค็มทำจากปูแสม ไอ้ปูดองทำจากปูม้า
เดี๋ยวปูแสมเป็นไง
เป็นลิงแสม
ก็มันอยู่ป่าเดียวกันป่าแสม
ป่าใหญ่แล้วป่าแสมเป็นไง
จริงหรือเปล่า
จริง
อย่าเถียงอย่าเถียง
แม่ถามแม่จริงแม่ไปตลาดเคยต่อยกับใครบ้าง แม่ดูถ้าแม่ไปตลาดเดี๋ยวแม่ไปตลาด
ไปตลาด
ไปตลาด เดี๋ยวแม่ไปตลาดแล้ว
แม่ขึ้นได้ใช่ไหม
ขึ้นได้
ระวังระวังแม่จะไปตลาดแล้ว
แม่ไปตลาดก่อนแม่พวกนี้
ประตูบ้านเรามันบานใหญ่เลยว่าอะไรเนี่ย
เอาเดี๋ยว อะไรกันเนี่ย
อะไร
อะไรกันนะอะไรกัน
ไปเที่ยวดรีมเวิลด์มาเหรอ
จริงเหรอ
เมืองหิมะเมืองหิมะ
ไปฉลองปีใหม่กัน
ก็เนี่ยที่ไหน
阿拉斯ก้า
โอ้โห เดี๋ยวนี้ไปฉลองปีใหม่แล้ว阿拉斯ก้าเลยเหรอ
หนาวมากลบ180 องศา
นี่หน้าแดงนี่ดูหน้าแดงเลยอ่ะหน้าแดง
หน้าแดงมันหนาวมากใช่ไหม
ใช่
ใช่
หนาวจนหน้าหดไปหมดละ
โอ้ยหนาวหน้าหด
แก้วมาก็ดีแล้ว
ครับ
โอ้ตอนไปอลาสก้าแล้วพี่นึกถึงแก้วเลย
เอ้ย
ซื้อของมาฝากแก้ว
จริงหรือเปล่า
ซื้ออะไรอะไร
นี่น้ำแข็งจาก阿拉斯ก้า
นี่จาก阿拉斯ก้าเลยนะ นี่จาก阿拉斯ก้าเลย
ไอ้นี่เนี่ยไปเซเว่นหน้าปากซอย ก็ได้แล้ว
ฮะ
ไปเซเว่นหน้าปากซอยซื้อได้แล้ว
แสดงว่ามันก๊อปมา มันต้องก๊อปมาอะไรมันต้องหลอกมาเราจะอุตส่าห์เอามาจาก阿拉斯ก้า
โอ้ยไอ้นี่ไม่ต้องเขาเรียกน้ำแข็งยูนิค
ฮะมีชื่อด้วยเหรอยูนิคเหรอยูนิคอะไรมันมีชื่อด้วยชื่อยูนิค
มันชื่อยูนิค
แม่มันก๊อปโอ้ยร้อนตายเลยเนี่ย
อีกอย่างหนึ่งเป็นแบรนด์เนมของ阿拉斯ก้า
แบรนด์เนมของ阿拉斯ก้าเลย
แบรนด์เนมของ阿拉斯ก้า
อ๋อใครไปตรงนั้นก็ซื้อฝากเงี้ยเหรอ
ต้องซื้อ
มาดูดิมาดูดิ
เป็นออท็อปอะ จาก阿拉斯ก้าเลยนะ
阿拉斯ก้า
เละแล้ว
ไม่เละอันนี้แข็งอันนี้แบบแข็ง
แข็งแข็งมากกินได้ไงมันแข็งขนาดเนี้ย
เรียกว่าแข็งจัด
นี่มันต้องไปไม่ต้องไปตรงนี้เลยหนุ่มกรรชัยเอาเข้ามาขายแล้วนะ
หนุ่มกรรชัยก๊อปอีกแล้วเหรอ
หนุ่มกรรชัยเนี่ย
ก๊อปอย่างนี้เหรอ
ไอ้มอนสเตอร์มีเลย
ไอ้มอนสเตอร์มีชื่ออีกเลย เดี๋ยวจะไปจัดการกับหนุ่มกรรชัยนี่เรามาจาก阿拉斯ก้าเลยนะ
มันไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยอุตส่าห์ไปถึง阿拉斯ก้าของฝากไม่เห็นได้เรื่องสักอย่างเลยโอ้ถามจริงไปนี่เจออะไรบ้างเนี่ยเจออะไรบ้างไหมเนี่ย
เจอเยอะแยะ
เจออะไรบ้าง
จริงเหรอ
ไปเจอแมวน้ำ
อ๋อ
แมวน้ำแมวน้ำแมวน้ำ
จะตกใจเลยแมวน้ำมัน
ได้ถ่ายรูปมาดูไหมไปถ่ายรูป
ถ่ายอยู่ที่ติ๊ก
โอ้เหรอ
โอ้โหแมวน้ำโอ้โห อ้าวแมวน้ำ น่ารักนี่ อยากจะบอกจริงมันลอยคออยู่ในน้ำนะโอ้ยไปไล่จับ
เฮ้ย แมวน้ำตัวดำๆ
ร้องเลยร้อง นี่
เฮ้ยนั่นมันกบอบอบอบ แมวน้ำเนี่ยแมวน้ำชัดๆเลย
โอ้
นี่พี่ไปไหนมาเนี่ย
เมื่อกี้เจอพรีเซนเตอร์แว่นตา
พรีเซนเตอร์แว่นตา
อะไร
อ๋อแล้วนี่เลยชวนเขามาเที่ยวบ้าน
ชวนมาเที่ยวบ้านเหรอ
อ้าวคุณดังครับคุณดังดังครับ
แว่นตาเนี่ยนะ
ครับคุณดังเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องดังโอ้ยเดี๋ยวยืนคุยกันก่อน
เนี่ย
นี่น้องดังน้องดังไปไหนมาไหน เห็นใส่แว่นตลอดเวลา
แว่นสวยนะแว่น
แว่นสวย
เขาบอกเขาเป็นพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์ฮะ
อันนี้แว่นของอะไรแว่นของอะไร
อันนี้ของไอซีเบอร์ลินฮะ
ก๊อปมาใช่ไหมก๊อป
ไม่ใช่
ถามดู
ไอซีเบอร์ลินน่ะ
ไอซีเบอร์ลินเหรอ
นี่เห็นเบอร์ลินเนี่ย
โอ้ยอยู่นี่เห็นเบอร์ลิน อยู่นี่เห็นเบอร์ลินเนี่ยบี้เบอร์ลินนี่ไกลเลยนะเบอร์ลินนี่ไกลมาก
ชื่อยี่ห้อครับ
ยี่ห้อ
ยี่ห้อชื่อยี่ห้อบี้ชอบถามชื่อยี่ห้อ
จริงแล้วที่ใส่แว่นเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเป็นคนสายตาสั้นฮะแล้วก็เวลาคือเมื่อก่อนเนี่ยใส่คอนแทคเลนส์นะฮะแต่ว่าใส่มา10 ปีแล้วแล้วก็ตามันก็แห้งอะฮะ
ใช่เขาบอกใส่คอนแทคเลนส์อันตรายที่สุดนะ
ใช่ฮะแล้วก็ตอนแรกจะไปทำเลสิกฮะคุณหมอก็บอกว่าทำไม่ได้เพราะว่า
อะไรเลสิกอะไร
เพราะว่าทำเลสิกแบบว่ารักษาสายตาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ให้ตาบอดใช่ไหม
ไม่ใช่ ให้ตาหายสั้น
ให้ตาหายสั้น
ครับคุณหมอบอกว่าน้ำตาน้อยเกินไปก็ไม่ได้ทำ
อ๋อต้องไปตรวจก่อน
ใช่ครับก็เลยต้องใส่แว่นอย่างเงี้ยครับ
ไม่แต่ว่าผมเห็นส่วนใหญ่คุณใส่แว่นจะออกโทนดำๆหมดเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่า
แพ้แสงหรือไงหรือว่าอะไร
ไม่ได้แพ้แสงฮะมันไม่เท่ฮะ
อ๋อชอบ
ไม่ใช่
เป็นความชอบ
ใช่แต่เวลานั่งอยู่บ้านเนี่ยกลับบ้านปุ๊บนั่นก็จะมาใส่แว่นใสๆเหมือนแว่นพี่กิ๊กเหมือนแว่นพี่บี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มาเวลาอ่านหนังสือเวลาคุณอ่านหนังสือหรืออะไร
อ่านหนังสือก็ใส่แว่น
นี้ไหม
ใส่แว่น
แว่นนี้หรือว่า
ถ้าเวลาอยู่ข้างนอกนะครับจะเป็นแว่นสายตาแต่ที่เป็นแว่นกันแดดไปด้วยฮะ
อ๋อ
เพราะว่า
จริงๆดูใกล้ๆอย่างนี้ถึงจะรู้ว่าอ๋อที่เขาใส่
เลน
ตอนแรกนึกว่าเป็นแว่นกันแดดธรรมดาอ๋อ
แว่นสายตา
มีแว่นตามา
เอามาเลยเหรอ
ขอดูขอชมหน่อย
ให้ดูพรีเซนเตอร์ใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็เริ่มจากอันนี้ก่อนฮะ
เห็นตอนแรกนึกว่าสนับแข้ง
ไม่ใช่ฮะ
กล่อง
อันนี้ก็จะเป็นแว่น
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเป็นเดียวเดียวอย่างนี้เลย
เฮ้ยแล้วมันจะเกี่ยวจมูกไงอะ
มัน
นี่ไงนี่ไง
ตรงนี้ฮะ
มีดังอยู่ตรงนี้เว้ย
คืออันนี้เนี่ยซื้อมาเพราะว่าชอบฮะแล้วก็
แปลกเลยล่ะแปลก
อันนี้ดูไฮเทคดีนะ
โอ้
เหมือนยอดมนุษย์อ่ะเหมือนยอดมนุษย์
ไม่ไอ้คล้ายๆนี่ไอ้นี่อะไรนะไอ้ X-Men
X-Men เหรอ
อันนี้ซื้อจากที่ไหนเนี่ย
อันนี้
ซื้อที่ร้านดิ เป็นไงได้ยินไหม
ได้ประโยชน์
เขาก็ถูกนะ
ซื้อที่ฮ่องกงพี่
ฮ่องกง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 ประเทศจีนประเทศจีน
แพงไหม
อันนี้แพงเหมือนกันฮะ
เท่าไหร่เท่าไหร่บอกได้ไหม
น่าจะประมาณ
ห้า
พี่
ให้เขาบอกกันสิ
น่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณ
กี่หลักกี่หลัก
อย่าบอก
หลัก
ห้าหลักห้าหลัก
ว้าวเป็นแว่นตาที่เลิศแปลกแหวกแนวซะจริงๆครับ แต่ช่วงหน้าคุณจะได้เห็นคุณดังในลุคที่พิเศษ แบบที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ห้ามพลาดนะครับ